ประตูบานเปิดอลูมิเนียม tostem ราคาเท่าไหร่ ประตูอลูมิเนียมรูปแบบบานเปิดของ tostem จะมีอยู่ทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกัน ได้แก่บานเปิดเดี่ยวและบานเปิดคู่ ซึ่งใน tostem เองจะมีอยู่ ห้า รุ่น โดยในรูปแบบงานพื้นราบก็จะมี ATIS และ WE-70 และงานอาคารสูงก็จะมี Grand WE Plus และ ATIS Plus ขอเริ่มจากงานพื้นราบนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรุ่น ATIS รูปแบบที่ทำได้ก็จะมีทั้งประตูบานเปิดเดี่ยวและประตูบานเปิดคู่ แต่การใช้งานจะมีเฉพาะรูปแบบเปิดออกนอกตัวบ้านหรือ out swing เท่านั้น โดยราคาประตูรูปแบบบานเปิดเดี่ยวอยู่ช่วงราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่นสี่พัน บาท และในรูปแบบบานเปิดคู่เริ่มต้นที่ สี่หมื่นสองพัน บาท ถึง ห้าหมื่นแปดพัน บาท ต่อมารุ่น WE-70 จะเป็นรุ่นที่มีออปชันเยอะที่สุด โดยทั้งรูปแบบบานเปิดเดี่ยวและบานเปิดคู่ สามารถเลือกรูปแบบ panel ได้ สี่ รูปแบบ และสามารถติดตั้งแบบเปิดเข้าตัวบ้านหรือ in swing ได้ โดยราคารูปแบบบานเปิดเดี่ยวจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และราคาบานเปิดคู่เริ่มต้นที่ สองหมื่น บาท ถึง สองหมื่นแปดพัน บาท ในด้านของผลิตภัณฑ์งานอาคารสูง เริ่มต้นด้วยรุ่น Grand Grand จะมีเฉพาะรูปแบบบานเปิดเดี่ยว และเป็นรูปแบบบานเปิดออกเท่านั้น ราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นสองพัน บาท ถึง ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ต่อมาเป็นรุ่น WE Plus สามารถกำหนดให้รูปแบบประตูเป็นแบบเปิดเข้าหรือเปิดออกก็ได้ แต่ในรุ่น WE Plus นี้จะไม่มีรูปแบบ panel ให้เลือกเหมือนรุ่น WE-70 สำหรับราคารูปแบบบานเปิดเดี่ยวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สองหมื่นสี่พัน บาท และในรูปแบบบานเปิดคู่อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาท ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท และในลำดับสุดท้าย ATIS Plus ATIS Plus สามารถทำได้เฉพาะรูปแบบบานเปิดเดี่ยว และเป็นรูปแบบบานเปิดออกเท่านั้น โดยราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับราคาสินค้าที่ผมแจ้งไปเป็นสินค้าที่รวมกระจกแล้ว โดยกระจกที่ใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสง Ocean Green หก มิล กระจกธรรมดา หากท่านผู้ชมต้องการสั่งซื้อประตูบานเปิด tostem หรือต้องการราคาสินค้าพร้อมกระจกรูปแบบอื่น สามารถติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ และ ไลน์ Official ของเรา แอดคุณภาพ อักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมด สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ